ผมชื่อถุงทองครับผมชื่อถุงทอง แมวสีสวัสดแมวโคราชนะครับ วันนี้ถุงทองจะมาให้โชคให้โชคป๊าป๊าจะให้โชค เอฟ ซี นะครับ นี่ถุงทองจะให้โชคไหมเนี่ยเอาให้โชคหน่อยดิ ถุงทอง ให้โชคหน่อยแล้วกัดออกมาแล้วกัดออกมาเออถุงทองให้โชคนะ เอ้าถุงทองเล่นก่อนโอ้โหนอนให้โชค ลุกขึ้นก่อนลุกขึ้นก่อนเร็ว ลุกขึ้นให้โชคก่อนเร็วปึ๊บ นี่อ่ะเร็วจับ กัดออกมาลูกกัดออกมากัดมาให้ป้าเอาเอานอนทับ เร็วเร็วนี่นี่นี่ ให้โชคกับลูก เอาถุงทองมีคนขอโชคนะ ขอโชคนะเร็วเห็นไหม เร็วเร็ว เร็วกัดออกมาให้ป้า เร็วกัดกัด ไม่ค่อยให้เลย เร็วนี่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 กัดกัดก่อนกัดก่อนกัดก่อนเร็ว เดี๋ยวเทไว้เลยเอาเทไว้เลยให้ให้จับออกมาอันนี้อ่ะ เอาจับมาจับมาเร็ว จับมาเร็ว ไม่ค่อยให้โชคเท่าไหร่เลยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวจับมาที่ลูก เดี๋ยว จับมาเร็ว จับมาเร็ว อืม อืม อืมจับลูก จับเร็วจับมาจับมาจับมา จับมาลูกจับมาจับอันไหนจับอันไหน จับอันไหนเลย อันไหนเลยจับเลย จับอันไหนจับมาแล้ว ไปละ ไหนจับอันไหนจับอันไหนลูก จับอันไหนจับมา จับรูดมาจับรูดมา จับรูดมาเอออันนี้อันนะอันหนึ่งนะเออเอาจับเอานี้อันหนึ่งก่อน โอ้โห สามนะสาม อันนี้อีกอันนี้อีกลูกอันนี้อีกอันนี้อีก อันนี้อีก เดี๋ยวสามแล้วนี่ก่อน นี่อันนั้นจับอันไหนลูก จับอันไหนจับมาจับมาลูกจับมา เร็ว จับรูดมา รูดมาดีๆไหนเลยจับรูดมาเลย อันไหนลูก จับรูดมาเลย จับมาอันไหนอันนี้เหรอ เอาดูโอ้ยนอนจับให้เนาะ เจ็ด อ่าอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวอันไหนอันไหนลูก